สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในเรื่องราวที่สำคัญและหัวข้อ สองสาม วันที่ผ่านมานี้เองทำให้หลายๆคนอาจจะถามว่าอาจารย์กำลังสอนศาสนศาสตร์หรือเปล่า คำตอบก็คือ ถ้าเราคิดว่าศาสนศาสตร์นั้น เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้า เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับแผนการของพระองค์ เราเรียนศาสนศาสตร์นั้นถือว่าเรียนศาสตร์ที่สูงที่สุดเพราะว่าศาสนศาสตร์ก็คือเป็นศาสตร์ ที่ สอนเราเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้าครับ คำว่า theology theos theo ก็แปลว่าพระเจ้า logos logy ก็แปลว่าความรู้หรือวิชา วิชาที่ว่าด้วยพระเจ้า วิชาที่ทำให้เรารู้จักพระเจ้า พี่น้องครับ ประเด็นสำคัญ ของการที่เราจะต้องเข้าใจความการทรงไถ่หรือการไถ่ หรือความรอดนั้นสำคัญเพราะอะไรครับเพราะว่านั่นคือเบสิกพื้นฐานความเชื่อจริงๆของพวกเรา หลายคนนะครับต้อนรับพระเยซู ก็แบบงงๆเขาก็เรียกให้เราต้อนรับเราก็ต้อนรับ ตอนนั้นยังรู้สึกงงๆเคลิ้มๆแต่เมื่อตื่นขึ้นมาจากความงง ตื่นขึ้นมา จากความเคลิ้ม เรารู้ว่า พระเจ้ามีจริง และอยากจะรู้จักพระเจ้าไหม อยากจะรู้ว่าพระองค์มีแผนการอะไรสำหรับชีวิตของพวกเราไหม เราไม่ได้เพียงแค่นับถือศาสนาเหมือนกับคนภายนอกมองดูเรา แต่เรากำลังอยู่ในความสัมพันธ์ ที่เรามีกับพระเจ้าต่างหาก แต่ความสัมพันธ์นี้เองครับ ทำให้เราเข้าใจว่า พระองค์เป็นใคร พระองค์ทรงมีแผนการอะไร แผนการใหญ่ของพระองค์เป็นอย่างไร แผนการย่อยในชีวิตของเราทั้งหลายแต่ละคนเป็นอย่างไร ฉะนั้นประเด็นสำคัญในประวัติศาสตร์ก็คือการไถ่เนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องของความรอด และจากตรงนี้เองครับมีอีกคำหนึ่งที่เป็นศัพท์ศาสนศาสตร์ที่ลึกซึ้งมากก็คือคำว่าพระคุณ หรือคำว่า grace นั่นเอง พระคุณของพระเจ้านั้นก็จะพุ่ง พุ่งออกจาก ศูนย์กลางของแผนงานการไถ่ เพราะอะไรครับเพราะว่าคำว่าพระคุณนั้น จำง่ายๆว่า คือสิ่งที่เราได้รับ อย่างไม่สมควรนี่แหละครับ คือ ความหมายคำว่าพระคุณในแง่หนึ่ง ฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เรารู้ว่า แผนการการไถ่ ประวัติศาสตร์การไถ่ มีลักษณะพิเศษไม่ใช่ที่การพิพากษาหรือพระพิโรธแต่เป็นพระคุณครับ พระคุณนั้นแสดงออกมา เป็นความอดทนอดกลั้น พระคุณนั้นแสดงออกมา เป็นความเมตตาห่วงใยของพระเจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดผู้ทรงสร้างโลกและจักรวาล พระองค์ ประสงค์ให้คนมากมายมาถึงความรอด และในขณะเดียวกันครับพระองค์ก็ประสงค์ ให้เราแต่ละคนแต่ละคน ไม่เหมือนกัน มีแผนการที่พระเจ้าให้กับเราไม่เหมือนกัน แต่นั่นจะเป็นคำตอบครับ ว่าบางท่านบางคนอาจจะอยู่ถึงร้อยปี บางท่านบางคนอาจจะอยู่ไม่ถึง อาจจะน้อยกว่านั้นสักครึ่งหนึ่ง หรืออาจจะไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ แต่ว่า พระเจ้าได้ทรงกำหนดล่วงหน้าแล้ว พระเจ้าได้ทรงมีแผนการ เมื่อหมดเวลาหมดวาระของเขาพระเจ้าก็เรียกเขากลับบ้านในฐานะลูกของพระเจ้า ก็ร่วมแสดงความชื่นชมยินดีร่วมรับความชื่นชมยินดี กับเจ้านาย บนสวรรค์ของเรา นั่นแหละครับคือทำให้เราทั้งหลายต้องรู้ว่า พี่น้องครับเลียนแบบพระเยซูนะครับ พระเยซูมีอายุแค่สามสิบสามปีแต่พระองค์ทรงเสร็จภารกิจของพระเจ้าที่ใหญ่มาก พี่น้องครับพระเมตตาของพระเจ้าผู้ทรงประสงค์ให้คนมากมายมาถึงความรอด ไม่มีสักขณะเดียวที่พระเจ้าละทิ้งพระประสงค์ของพระองค์ในการช่วยเหลือมนุษย์นะครับ ไม่มีแม้แต่วินาทีเดียว ที่พระเจ้าจะไม่ช่วยเรา พระเจ้าจะทิ้ง พระประสงค์ของพระองค์ในการช่วยเราให้รอด พระเจ้าประทานพระคุณที่ไม่คาดคิดทุกครั้งที่มนุษย์เกือบจะถูกทำลายแล้ว ถามว่ามนุษย์ทำไมถึงจะถูกทำลายเพราะความบาปของเขานั่นเองครับความบาปชั่วของอิสราเอล ความบาปชั่วของมนุษย์ แต่พระเจ้าปรารถนาที่จะสงวนเขารักษาเขา เพราะว่าเขา เป็นพงศ์พันธุ์ของผู้เชื่อ เราทั้งหลายเองแม้ว่าจะไม่เป็นพงศ์พันธุ์อิสราเอล แต่เราเป็นพงศ์พันธุ์ของผู้เชื่อเพราะว่าผู้เชื่อนั้น ในอดีตหรือบรรพชนแห่งความเชื่อถ่ายทอดความเชื่อมาถึงพวกเราครับ เราจึงเป็นพงศ์พันธุ์ ของผู้เชื่อ และ เราจะกลับไปช่วยตอบริสุทธิ์ให้รอดในบั้นปลายตอบริสุทธิ์นี้หรือตอนี้ก็หมายถึงอิสราเอล จริงๆนะครับ ชาวอิสราเอลนี่แหละครับ ชาวอิสราเอลที่กำลังโจมตีสร้างสงครามนี่แหละครับ เรา กำลังจะไปช่วยเขา หรือบางท่านบางคนได้ช่วยเขาแล้ว ให้เขารอดในบั้นปลาย ในเวลาที่สิ้นหวังพระองค์ประทานให้เรามีกำลังขึ้นใหม่ครั้งหนึ่งสดชื่นมีชีวิตชีวาขึ้นใหม่ครั้งหนึ่ง ความบาปของมนุษย์มียิ่งมากเท่าไหร่ พระคุณพระเมตตาของพระเจ้าก็ไพบูลย์ยิ่งขึ้น พี่น้องครับ แต่อย่าให้เราอยากจะเห็นพระคุณมากโดยการที่ไปทำบาปเยอะๆนะครับ อันนี้พระเจ้าไม่พอพระทัยแน่นอน และนี่คือสิ่งที่อัครทูตเปาโลท่านก็ได้กล่าวไว้ในพระธรรมโรม เราจะ อยู่ในบาปต่อไปเพื่อให้หรืออยากจะเห็นพระคุณมากขึ้นก็อยู่อยู่ในบาปต่อไปอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่เช่นนั้นแน่นอนครับพี่น้อง ฉะนั้นอย่าถือพระคุณ เป็น ตั๋วที่จะทำบาปได้ อย่าถือพระคุณ อย่าใช้พระคุณเป็นข้ออ้าง ที่เราจะทำบาปได้ ขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับ ให้เราสำรวจชีวิตของเรา ว่าเรามีความบาปอะไรที่ยังไม่ได้รับการชำระบ้าง บาปอะไรที่เรายังไม่กลับใจจริงๆบ้าง บาปอะไรที่ส่งผลต่อชีวิตของเราที่เดินไปข้างหน้าไม่ค่อยดี มีอะไรไหมครับ ถ้ามีเราควรจะสารภาพกับพระองค์ครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะช่วยให้พี่น้องที่ได้ฟังเสียงศิษยาภิบาลนี้ จะเกิดการกลับใจอย่างแท้จริงครับ และรับพระคุณของพระเจ้า ขอร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ข้าหลายขอบพระคุณสำหรับพระเยซูคริสต์ และแผนการทรงไถ่ของพระบิดาเจ้า ที่ให้พระเยซูคริสต์ เอง ทรงยอมและทรงก้าวมา ในโลกนี้ เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อที่จะเป็น พระผู้ไถ่ให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์ ที่ข้าพระองค์หลายนั้นเป็นลูกของพระองค์ด้วยความเชื่อศรัทธา ไม่ใช่ด้วยความดีของข้าพระองค์หลายเอง แต่เป็นความดีของพระเยซูคริสต์ ที่ข้าพระองค์หลายนั้นได้พึ่ง พระบารมีคุณของพระองค์ เข้าสู่ ร่มพระคุณ พระเมตตาของพระเจ้า ขอพระองค์ได้ทรงโปรด ช่วยข้าพระองค์หลายให้ซาบซึ้ง และไม่สับสน ขอพระองค์ได้ทรงโปรดประทานความเข้าใจที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้เกิดความกระจ่าง ให้เกิดการเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพื่อข้าพระองค์หลายจะนมัสการพระองค์ขอบคุณพระเจ้าและถวายเกียรติพระองค์มากยิ่งขึ้น ข้าพระองค์หลายจึงอธิษฐานมอบซึ่งกันและกันไว้ให้อยู่ในพระคุณของพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ในรักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป ในพระองค์ทุกสิ่งดูสวยงาม ทุกวันเดินในทางพระองค์ ไม่ว่าทางจะเป็นเช่นใด พระองค์ ทรงอยู่ใกล้ เดินเคียงข้างฉันตลอดทาง ในพระองค์ชีวิตขอพึ่งพา วางทุกสิ่งในพระหัตถ์พระองค์ ไม่กังวลว่าเจอเรื่องร้ายใด พระองค์ทรงช่วยพ้นภัย ขอไว้วางใจ ในพระองค์ ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ในรักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป ในพระองค์ชีวิตขอพึ่งพา วางทุกสิ่งในพระหัตถ์พระองค์ ไม่กังวลว่าเจอเรื่องร้ายใด พระองค์ทรงช่วยพ้นภัย ขอไว้วางใจ ในพระองค์ ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ในรักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ในรักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ในรักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป